เย้าเย้าปะตะเป้าเย้ชุบ
โอ้โฮ <laughs>
เท้าตัวนี้ใช่ไหมคะอ่าไม่ใช่เจ้าแบบนี้
ขึ้นไปไหนคะ
ต้องไปปียาว
ขึ้นไปปีนราว
ให้แม่ดู
ฮะ
ให้แม่ดู
อะไรนะคะ
ต้องไปปียาวให้แม่ดู
ไปปีนราวให้แม่ดู
ตุ่ม
ตุ่ม เฮ้ย เฮ้ย
แต่ถ้าหนูอยากปียาวหนูต้องปียาวอย่างไงรู้ไหมจ๊ะ
ไม่รู้เลยค่ะ
หนูต้องทำแบบ
อ้าวเธอหมุนทางนี้เหรอ
นี้บอนี่อันนี้จะปวดไปอ่ะ
อือหือ
เอา
แล้วเราต้องจับมันแน่นๆไหมคะ
จะแน่ๆ
เพราะอะไรเราถึงต้องจับแน่นๆคะ
เพราะเราเหนื่อยเหนื่อยเรายั่ว
เดี๋ยวเราย่วง
ใช่
ถ้าเราจับไม่แน่นอ่ะเหรอ
ใช่
แล้วถ้าเราย่วงแล้วเราจะเป็นยังไงคะ
ไม่ได้เทียบตามมือหนูเนี่ย
เสี้ยนตามมือ
ใช่
อืม เดี๋ยวแม่ดูให้นะคะ เอเธอร์คะ
ย่อ
ย่อ แล้วถ้าเราแล้วถ้าเราย่วงมันจะเป็นยังไงคะ
ยืด มาตาเจ
มันจะเจ็บ
มือ
บือ
มือแม่
อ้ำบือแม่
มือบ๊ายบายมือเย้าเย้าปะตะเป้าเย้ชุบ
โอ้โห
เย้าเย้าปะตะเป้าเย้ชุบ
<laughs>
แม่จ๋า
จ๋า
รักแม่นะ
จ้า รักหนูเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้แม่ทำอะไรอยู่อ่ะ
ถ่ายรูปเอเธอร์สิ เอเธอร์อนุญาตให้แม่ถ่ายไหมคะ
ทำอะไร
อ่า อนุญาตให้แม่ถ่าย อุ้ย และเอเธอร์อนุญาตให้แม่เอารูปไปลงไหมคะ
อนุญาตค่ะ
หรอ แล้วถ้าเมื่อไรไม่อนุญาตบอกแม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ยา
โอ้ยอย่า
ยาไปยา
<laughs>
ไป
ย่อแล้วก็ยืด ดึงตัวเองขึ้นไปข้างบนได้ไหมคะ
ดื้อ
ดึงขึ้นไปสิ ดึง ดึงขึ้นไปเลยให้ขาลอยๆเลย
เฮ้ย
ดึงขึ้นไป
ว่าว่าว่าหนูอยากขึ้นคือยังไงรู้ไหม
ไม่รู้เลยค่ะ
ต้นนี้อะไรไอ้ต้นกระโดดขึ้นไป
หรอ
แล้วมันก็ตกนั่นนี่เอาเนี่ย แม่เชื่อตามมือหนูไม่แล้ว
หรอแล้วเจ็บไหมคะ
เด็ก
เจ็บ แล้วเสี้ยนตำมือเธอต้องทำยังไงอะลูก
หนูมาต้องหายแม่
หรอ
นะคะหนูเคยเดินหมูแบบไหนมาก็ไม่เยื่อตกยาวว่าหนูจะอยู่
คะ เคยเดินหมุนแบบนี้แล้วมันก็ไม่เลื่อนตกราวเพราะหนูจับอยู่
ใช่
ใช่ไหม อ่ะไหนหมุนไหนหมูให้ดูดิหมูให้ดูหน่อยหมูให้ดูหน่อย
<laughs> หนูตรงนี้
อืมโอ้โห โอ้โห เอเธอร์แข็งแรงไหมคะเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าหนูจะดีมาก
จับดีมากและเอเธอร์แข็งแรงไหมคะ
แข็งแรงค่ะ
แข็งแรงมากไหมคะ
แข็งแรงมาก
อืม
นะคะ
ค่ะ
ยาวนี้มัน ยาวนี้มันแข็งแรงไหมคะ
แข็งแรงค่ะเอเธอร์เล่นได้อ่ะลูก
ก็หนูบอกแล้วว่าหนูให้หมูหมูแบบนี้
เหรอลูดลูดมันลงมาเลยได้ไหมลูดมันลงมาเลยได้ไหม ลงมาข้างล่างเลยได้ไหม ลงมาข้างล่างเลยมาใส่รองเท้าเลยอ่ะได้ไหมไปกินข้าวกันดีกว่า
มี ตุ่ม แม่หนูเมื่อกี้หนูบอกว่าโอ้ยแอะแล้วตุ่มลงมาหนูจะกระโดด
เรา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 ไม่เราไม่เราไม่เราไม่ปีนลงมาเราโหนเราเราเราโหนจากอันนั้นลงมาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาสิคะลงมาเลยค่ะ อ่ะค่อยๆลงมาเลยค่ะค่อยๆลงมา ค่อยๆปล่อยมือลงมาเลยค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ไปค่ะไปกินข้าวกันนะคะ เอเธอร์หิวข้าวยังคะ
หิวแล้ว
หิวแล้วไปกินข้าวนะคะ
ค่ะ
ค่ะไปค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บายแล้วก็บายบายบาย